สวัสดีจ้าทุกคน เออ วันนี้บ้านน้าพากันไปกินข้าวอาหารไทยที่ร้านชื่อศรีประไพที่ฝั่ง Queens แถวบ้านเพื่อนน้านั่นแหละจ้ามาดูกันเลยว่ากับข้าวมีอะไรบ้าง
เข้ากล้องไหม
ไม่เข้าไหม
ไหน
เราเข้าบ้าน
เออ
Ja, den där är också god.
เออจะกินกันเป็นลิตรอุกกันได้กะเพรา ผัก เนื้อหรือหมูนั่นน่ะ เออหมู
อืม นี่ ที่นี่เขามีชะอมสดด้วยนะ ถ่ายตอนเอาลงมาจากปาก
Det var.
อยู่เอ้ยน้องพลอยชิมไหมลูก
ช้อนมันขึ้นมาสิ
อ๋อ
ว่าอะไร
Pappa vill ha
อื
mango.
มรวมมิตร
ดูขนมด้วย
Jag smakar en bit sen.
รวมมิตรที่ทับทิมกรอบ
เอาเอาเห็นสิทับทิมกรอบหน่อย
Lite
เออ
jättehungrig.
อ่ะ
ไม่อร่อย
Jag gillar de där cherry. De är inlagda i någon sån här
เหมือนเหล้าเลย
grej. Ja.
เอาจ้าหลังจากที่กินข้าวกันไปเสร็จแล้วนะโหพูดเลยว่าอิ่มมากอาหารอร่อยมากแล้วก็ราคาไม่แพงก็ได้เวลากันกลับบ้านแล้วนะนะ รู้สึกแบบ อิ่มจนอยากจะอ้วกอะ <laughs> เออนั่นแหละนี่นางลูกสาวมันกดพุงอยู่ยังไงก็แค่นี้ก่อนนะจ๊ะทุกคน ก็สวัสดีจ้ะ ขอให้กินข้าวให้อร่อยสวัสดีจ้ะ
Ställer ner den på skiten.
ว่าในแต่ละอินเทอร์เน็ต
Jag gjorde det. Smakar.